สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับผมวันนี้สวนไผ่แทนคุณนะครับผม พามาเที่ยวนะครับที่ Botanic Garden นะครับของสิงคโปร์นะครับผมดูรีวิวมานะครับก็คือจะมี พิพิธภัณฑ์หรือว่าเป็นสวนของไผ่โดยเฉพาะนะครับซึ่งจะเป็น Bamboo Garden นะครับผม เห็นจากด้านหลังผมนะครับเมื่อกี้ผมเดินเข้ามานะครับก็คือ ผมนั่งตรง MRT นะครับมาลงที่ สถานี Botanic Garden เลยนะครับผมก็จะเข้าอีกด้านหนึ่งซึ่งเจ้าหน้าที่แจ้งว่า อีกฝั่งตรงข้ามครับประมาณ 2-3 กิโลเดินไปครับ จะมีเป็นสวนใหญ่เลยนะครับของไม้ไผ่ทุกสายพันธุ์เลยนะครับผมซึ่ง ก็เหมาะกับ ผมมากๆเลยนะครับแต่ว่าตรงโซนนี้ก็จะมีนะครับเขาปลูกเป็น เหมือนเป็นรวบรวมไว้เช่นกันนะครับผมแต่ว่าเสียดายนะครับเมื่อกี้เดินเข้ามาเขา เหมือนกับกำลังปิดทางเดินบางส่วนแล้วก็เหมือนกับมีการก่อสร้างหรือทางเดินอะไรเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับเริ่มต้นจากไผ่ด้านหลังสวยๆของผมเลยนะครับผมไปดูกันนะครับเริ่มต้นนะครับจากด้านขวาผมเลยนะครับจะเป็นไผ่น้ำเต้านะครับผม ไผ่น้ำเต้านะบ้านเราก็มีนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับผมใครที่ เป็น สายเพาะเมล็ดกลายพันธุ์นี่น่าจะ คุ้นๆนะครับผม อันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไรนะแต่ผมดูลักษณะแล้วครับก็คือ คล้ายๆจะเป็น ไผ่พวกไผ่ตระกูลซางนะครับ ที่เกิดจากเมล็ดและมีการกลายพันธุ์นะครับ ผมดูจากลักษณะข้อนะครับแล้วก็กิ่งนะครับผม เหมือนไผ่ซางที่ผมเพาะ นะครับผมก็อันนี้ก็เป็นลักษณะ ที่ ลำสวยดีนะครับเพราะว่าเป็นนักออกด่างๆนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับผมเป็นไผ่อีกตัวหนึ่งจริงๆผมก็ไม่รู้ว่าเป็นไผ่อะไรนะครับ แต่มันจะคล้ายกับพวก ไผ่กอแก้วแต่ว่าไผ่กอแก้วจะโปร่งกว่านี้นะครับผมอันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับผม ก็ไปหาดูด้านหลังสวยๆสำหรับสีดำๆนี้จะเป็นตัว Black Lago นะครับก็คือไผ่ดำติมอร์นะครับสังเกตนะครับว่าไผ่ดำ ไม่ได้ดำตั้งแต่ออกหน่อนะครับจะเป็นสีเขียวก่อนนะครับผมแล้วก็จะมีการสร้างเม็ดสีเป็นสีดำนะครับผม ส่วนทางขวานะครับผม พอดีเขาทำเป็นรั้วกั้นไว้ครับก็เลยจะมองไม่เห็น ซูมเข้าไปให้แล้วนะครับ ก็ ตรงนี้ มันลำบอกหม่นๆเหลืองๆขาวๆนะครับ คล้ายๆพวกไผ่นางฟ้าแต่ว่ามันจะมีสีเหลืองเข้ามานี่สิ มันก็เลยไม่มั่นใจว่าเป็นไผ่อะไรนะครับผม จริงๆโซนด้านในอะครับที่กล้องกำลังซูมอยู่ครับ มันเป็นทางเดินสามารถเข้าไปเดินได้นะครับแต่ว่าเขาปิดนะครับผมก็เลยต้องอยู่เฉพาะตรงนี้นะครับผม อันนี้คล้ายๆไผ่กอแก้วนะครับผม อันนี้ถ้าผมกล่าวผิดก็ต้องขออภัย พี่ๆทุกท่านด้วยนะครับผมอันนี้เป็นการคาดเดานะครับผม สำหรับไผ่กอนี้เหรอ ไผ่กอนี้ผมก็ดูไม่ออก นะครับ นี่คล้ายๆจะเป็นกิมซุงนะครับผม นะครับ สังเกตนะครับว่าตรงทางที่เขาปิดจะมีแต่ไผ่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมนี่นะครับเขาปิดจริงๆนะครับ Notice นะครับ เข้าไม่ได้นะครับผมก็คือ น่าเสียดายนะครับผมแต่เดี๋ยวผมจะเข้าตรงนี้อยู่นะครับผม นี่ตรงนี้มีนะครับ ดู อันนี้เป็นแบมบูซ่าลักซ่านะครับผม เป็นไผ่มาจากมาเลเซียนะครับผม จะถ่ายรูปไว้ก่อน ลำมัน ดูนะครับตัวนี้ดู ลักษณะนะครับ โอ้โห ลำตรงดีมากเลยอะครับ โอ้ สวย ขอแวบเข้าไปดูได้ไหมเนี่ย ดูตัวนี้ก่อนต่อแล้วต่อเนื่องกัน อันนี้จะเขียนว่า Dendrocalamus brandisii อุ้ย ไผ่ตัวนี้ผมก็มีนะครับเป็นตัวเพาะเมล็ดนะครับผมตัว brandisii แต่ว่า ต้นยังไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะครับก็อันนี้ดูจากลักษณะลำแล้วแก่จัด นะครับ มีไผ่เยอะจริงๆนี่ขนาดเขาบอกว่าเป็นแค่ย่อมๆนะครับ ขนาดย่อมๆนะครับยังขนาดนี้นะครับผม ไม่กล้าเดินเข้าไป <laughs> ว่ามีเจ้าหน้าที่อยู่ข้างในนะครับให้ดูไกลๆแล้วกันนะครับ ดูไผ่เหลืองนะครับกอนั้นนะครับสวยมากเลยเห็นไหม โอ้ เดี๋ยวผมจะเดินไปดูตรงอีกโซนหนึ่งแล้วกันเนาะ ระหว่างทางที่เดินไปดูนะครับก็จะเจอ ไผ่เหลืองสีทองกอนี้นะครับซึ่ง สะดุดตาตรงที่มันเป็น กอไผ่น่าจะมีอายุระดับหนึ่งแล้วนะครับผมซึ่งลำใหญ่มากนะครับ ลำน่าจะใหญ่เท่าแขนผมเลยนะครับแขนผู้ชายนะครับผม ก็ ค่อนข้างที่จะสวยทีเดียวนะร่มรื่นกอนี้เขาจะอยู่ในแซมกับป่านะครับซึ่ง เป็นป่าดงดิบนะครับอันนี้มันมีแนวต้นสนด้วยนะครับสนสองใบนะครับ ซึ่งคล้ายๆกับ ภูกระดึงเลย นะครับเขาน่าจะเอามาตกแต่งนะผมว่า อาจจะเป็นป่าปลูกนะครับผม มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้เจอไผ่อะไรบ้างนะครับผมเสียดายเขาปิดปรับปรุงฝั่งนู้นนะครับผม ไปเดินกันต่อ มันต้องเจอไผ่สวยๆบ้างสินะ จริงๆการมาเดินเที่ยวนะครับที่สวนสาธารณะที่สิงคโปร์เนี่ยครับ มี คำแนะนำอย่างหนึ่งนะครับก็คือ มันต้องเดินเที่ยวเนาะ ก็เตรียมสุขภาพนะครับเตรียมร่างกายนะครับ ได้ออกกำลังกายแน่นอนนะครับผม สวนสาธารณะแนวนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็น่าจะมา สถิตอยู่แถวนี้แล้ว นะครับ โอเค เดี๋ยวไปตามหาไผ่ตัวใหม่กันต่อนะครับผม โอ้ตรงนี้จะเป็นป่าดงดิบแต่ไม่กล้าเข้าไป ระหว่างทางเดินนะครับก็มาเจอไผ่อีกตัวหนึ่งนะครับซึ่ง นี่ครับก็คือป้ายชื่อของเขานะครับผม บอกชัดเจนนะครับว่า มาจากมาเลเซียนะครับผม เดี๋ยวอยากให้ดูลำนะครับ ดูนะครับ ลำใหญ่มากนะครับผม จะว่ากิมซุงก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าไม่มีกิ่งแขนงเลยนะครับผม ขึ้นเป็นกลุ่มนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ลำ ดูแล้วก็คือแก่จัดมากๆเลยนะครับ โอ้ หนทางข้างหน้าอีกยาวไกล <laughs> ตอนนี้ผมเดินมาถึง กลุ่มของไม้ไผ่ครับที่เขาเก็บรวบรวมสายพันธุ์มาแล้วนะครับผม ก็เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ดูนะครับ รวมๆนะครับ ก็นี่ก็ประดำติมอร์นะครับเป็นกลุ่มใหญ่เหมือนกันมีเยอะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินดูทีละต้นเลยนะครับผม เริ่มต้นจากไผ่เลี้ยงเลยนะครับผมนี่จะเป็นไผ่มาจากบ้านเรานะครับผม เขาเก็บรวบรวมไว้เป็นอย่างดีนะครับผม ค้นพบในประเทศจีนเมียนมาไทยแลนด์นะครับผม ก็ค่อนข้างเยอะนะครับผม กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มของไผ่เลี้ยงนะครับไผ่ลวกนะครับที่เขาเก็บรวบรวมไว้นะครับผม อันนี้ก็ เล่าไปในฐานที่เข้าใจ นะครับผมโอเคไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเจอกันบ่อยแล้วแหละ ก็จะเป็น ไผ่ดำชวาเอ้ย ไม่ใช่ครับเป็นไผ่ อะไรอะไผ่ดำติมอร์นะครับผมอันนี้เจอกันบ่อยแล้วหลายคลิปแล้วนะครับผม ก็จะบอกว่า ไผ่ดำติมอร์เนี่ยมาเข้ามาอยู่รวมกันเป็นกลุ่มนะครับผมมันจะสวยนะครับผม อย่างที่บอกว่าวันนั้นที่ไปเจอที่การ์เด้นไบเดอะเบย์ คือถ้าลักษณะเขาปลูกเป็นกลุ่มแล้วก็ลำมันจะห่างกันแล้วก็แต่งกอให้โล่งๆหน่อยนะครับ คือสามารถ นำไปเขาเรียกอะไรอะ ทำธุรกิจพวกร้านอาหารหรือว่าร้านกาแฟหรือว่าอะไรเงี้ยครับ ได้อย่างสบายเลยนะครับผมสวยมากเลยนะครับ เมื่อกี้เดินมาก็ค่อนข้างตกใจ ผมมุด อยู่ในกอไผ่มีคนทัก นะครับคิดว่าผมมาขโมยนะครับผม ก็กลุ่มไผ่ ดำติมอกลุ่มนี้ครับก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับกินพื้นที่พอสมควรนะครับก็อยู่รวมกันเป็นกลุ่มมันสวยดีนะครับผม สวยจริงๆนะครับผม โอ้ ดู มีหน่อด้วยนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นอันนี้จะเป็นไผ่ ผมไม่มั่นใจ ไผ่ว่าเป็นไผ่อะไรนะ แต่ว่าผมว่าเอาไปจับใส่กระถางนะครับมันเป็นไผ่เหล็ก ไผ่เล็กนะครับคล้ายๆเป็นพวกที่เขาไปทำทิวครับ ปู หลอดดูดอะไรเงี้ยครับเป็นไผ่จีนนะครับไผ่หลอดจีนอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่ง พอมาอยู่รวมกันเป็นกลุ่มอะไรเงี้ยมันก็ดูน่าสนใจนะครับผม นะครับผมเจอของดีอีกอย่างนึงนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับให้ดู ดูทางขวาผมนะครับกำลังจะไปนะครับผม เดี๋ยวให้ดูนะครับป้ายดีกว่า Bamboo Blossom ความรู้ทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆมีเมล็ดไผ่ให้ดูด้วยนะครับ จริงๆแล้ว ไผ่สีทองเรามาอีกแล้วนะครับผม เป็นกลุ่มใหญ่นะครับผมจริงๆแล้วไผ่สีทองเป็นไผ่ประดับนะครับอย่างที่บอกนะครับผมจะบอกว่า ด้านซ้ายผมไฮไลท์นะครับ ดี โอ้โห สวยมาก เดาไหมครับว่าไผ่อะไร ปล้องยาวๆนะครับ สวยมากเลยอะ โอ้สวยมากจริง ไผ่ตัวนี้เหมือนผมจะเคยเห็นที่อุตรดิตถ์นะครับผม ไผ่ตระกูลไผ่เฮียนะครับผม ก็เป็นกลุ่มไผ่เดียวกันกับตัว ไผ่เหลืองนี่แหละนะครับผม แต่มีขนาดใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ โดยรวมนะครับ ลำสวยดีนะครับผม ลำออกไปทางคล้ายๆกับไผ่หยกด้วยนะครับผม คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าต่างที่ลักษณะลายอะไรเงี้ยครับที่จะไม่เหมือนกัน นะครับ ดูนะครับ พอเขามาอยู่รวมกันแล้ว บอกได้คำเดียวว่าสวยนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินเก็บภาพนิ่งอีกทีนึงนะครับผม นี่ขอเป็นคลิปวิดีโอไปก่อนนะครับผม ผมมีสังเกตนะครับว่าในกลุ่มไผ่ที่ทาง Botanic Garden เนี่ยเขา จัดเตรียมมาให้นักท่องเที่ยวหรือว่าคนมาเยี่ยมชมครับเขาจะมีการปลูกไผ่นะครับของ น้องแมวครับ อยู่พื้นล่างตลอดเลยนะครับผมซึ่งมันเป็น ไผ่เล็กๆหรือว่าเป็นหญ้าชนิดหนึ่งนะครับผมซึ่ง อะไรอ่ะมันเป็น ชั้น มันจะขึ้นอยู่พื้นผิวดินเนาะ นะครับอันนี้ขออนุญาตเหยียบไปนิดนึงมันเป็นไผ่อะไรอยากรู้ นี่นะครับคือไผ่นะครับเขาบอกว่า มาจากประเทศไทยด้วย มาเลเซีย มันเป็นไผ่ไร่หรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยอยู่ลำนะครับลำไม่ น่าจะเหมาะกับทำด้ามไม้กวาดเลยนะครับผม เราจะไปตรงไหนกันต่อดี ไหนได้เดินมาแล้วก็จัดให้เต็มนะครับ อันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับซ้ายสุดนี่จะเป็นไผ่เงินนะครับผม ตัวนี้ พบเจอง่ายนะครับไผ่เงิน อันนี้ก็จะเป็นไผ่ตระกูลเลี้ยงบ้านเรานะครับ ขยับไปนั่นจะเป็นไผ่หลอดจีนนะครับผม แล้วก็ ไผ่เลี้ยงนะครับเช่นเคยนะครับ ตัวนี้นะครับผมเจออีกแล้วนะครับผม เป็นไผ่เลื้อยนะครับ เนี่ยครับตรงข้างหน้าเนี่ยเป็นไผ่เลื้อยนะครับผม ตอนแรกที่วันนั้นที่ผมเห็นผมคิดว่าเป็นไผ่ดำ คือลำข้างล่างก็เป็นสีดำแต่ดูสังเกตดูนะครับ เลื้อยเป็นพุ่มขึ้นไปเลยนะครับ ตัวนี้ถ้ามีโอกาสได้ครอบครองนะครับผมจะ เขาเรียกอะไร คืออยากได้ ทำเป็นซุ้มที่นั่งอะครับทำเป็นโครงหลังคาให้เขาแล้วก็ทำเป็นซุ้มที่นั่งนะครับเพื่อที่จะ อันนี้นะครับตรงนี้เขาไม่เข้าไปนะครับ สำหรับไผ่ข้างในนะครับอันนั้น จะเป็นไผ่ ตัวเดียวกันกับที่ผมเจอที่ Garden by the Bay นะครับผม อันนี้วันนี้ไม่ตื่นเต้นแล้วเพราะว่าเจอ กอใหญ่กอสวยที่ Garden by the Bay นะครับผม เป็นไผ่มาจากอินโดนีเซียนะครับผม ลำลายเขียวสวยทีเดียวนะครับผมอันนี้เข้าไปใกล้ไม่ได้นะครับผม เอ๊ะผมอยากรู้ว่าไผ่ ไอ้นี่เขาเรียกอะไรวะ โอเคนี่ครับชื่อเขาครับ ไผ่เลื้อยครับนี่จะเป็นชื่อเขาครับ เดี๋ยวกลัวเจ้าหน้าที่เขาจะว่า <laughs> โอ้ผมจะได้กลับบ้านไหมเนี่ยวันเนี้ยอยู่ในดงไผ่แล้วไม่อยากกลับไปไหนเลย โชคดีว่าอาจจะเจอไผ่ออกดอกนะครับทุกคน เอา <laughs> ผมเจอไผ่ออกดอกจริง ไผ่เลี้ยงนะครับ แต่อาจจะไม่ได้สมบูรณ์เท่าไหร่ อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ไผ่เลี้ยงครับ เป็นไผ่อะไรไม่รู้อ่ะ เฮ้ยเมล็ดสมบูรณ์ด้วย เดี๋ยวนะให้ดูนะครับ อะไรเนี่ย จิก กันโตโชโลทอยอะไร เบตัง อินเดีย to China เฮ้ยเมล็ดสมบูรณ์ด้วยนะครับทุกคน ดูนะดูนะ ผมให้ดู เนี่ย เฮ้ย ไอ้ยะ อภิวัตร เจอของดีแล้วไหมล่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปไปก่อนนะครับ เป็นไผ่อะไรไม่รู้ เหมือนจะโดนตัด ลำออกไปครับ คิดว่าน่าจะเขาออกดอกหรือเปล่าเขาก็เลยตัด จากจุดนี้นะครับผมก็ เป็นทางเดินนะครับค่อนข้างสวยเนาะ นะครับ ไผ่เฮียลำสวยมากนะครับผม สลับกันไป ไผ่ทุกตัวนี้จะมีป้ายชื่อบอกนะครับก็คือเป็นชื่อวิทยาศาสตร์แล้วก็บอกแหล่งที่มานะครับ อย่างตัวนี้นะครับจะเป็นชื่อตัวนี้ ซูมเข้าไม่ได้ ดูเหมือนจะเอาไปทำใบลำไม้กวาดน่าจะ ตรงดีมากเลยอะครับ อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้จะเป็น ไผ่ที่เราเจอที่ Garden by the Bay นะครับ Gigantochloa latifolia นะครับถ้าอ่าน สะกดผิดก็ขออภัยนะครับพบเจอที่ไทยแลนด์มาเลเซีย นะครับประมาณนี้ดูลักษณะลำลายนะครับ แล้วก็ดู ใบของเขานะครับ ช่วงนี้ก็ยังมีหน่อขึ้นมา เอ้ยอะ ทำไมมีดอกอะ เฮ้ย พูดเป็นเล่นนะ เอาแล้วสิ มีดอกครับคุณผู้ชม เดี๋ยว อุ้ย โอ้ทำไมมันไม่สมบูรณ์นะ ไอ้ย่าผมเจอเม็ด เฮ้ยสมบูรณ์ด้วย โอเคโอเคเดี๋ยวจัดก่อนนะครับ ไผ่ตัวนี้ก็เป็นไผ่กอโล่งๆนะครับโปร่งๆนะครับ นี่คือชื่อวิทยาศาสตร์เขานะครับ ก็ลักษณะกอก็คือจะขึ้นโล่งๆหน่อย มีใบสี เหลืองขาวนะครับนี่ถ้ามีการตัดแต่งสางกิ่งหน่อยน่าจะสวย อันนี้น่าจะเป็นพันธุ์เดียวกัน เมื่อกี้เสียดาย เมล็ดไม่มีตัวไหนสมบูรณ์เลย นะครับ อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าเป็นไผ่ อะไรเอ่ย คล้ายๆไผ่สีสุกแต่ไม่ใช่ครับกิมซุงหรือเปล่า นะครับแต่ว่าต้นแก่จัดมากเลยนะครับ อันนี้จะเป็นไผ่น้ำเต้านะครับผม นี่ คือชื่อวิทยาศาสตร์ของเขา ก็ดูนะครับโอ้ลำแก่จัดมากเลย นะครับดูไผ่อยู่ที่อยู่ข้างหลังผมนะครับก็ เป็นไผ่ลำเล็กๆนะครับผม อยู่รวมกันก็สวยดีนะครับเขาปลูกประดับ เป็นพุ่มๆนะครับ สังเกตว่า คือสวยอะยังดูยังไงก็สวยนะครับสวยมาก สวยจริงๆครับผม ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ อุ้ย เสียดายไผ่ที่ออกดอกเมล็ดไม่แก่เท่าไหร่ นี่ไผ่อะไรไม่รู้ ต้นใหญ่มาก อันนี้ก็สวยนะครับ เป็นไผ่เล็กๆเหมาะกับการปลูกใส่กระถางนะครับ แต่ไผ่ตรงข้างหน้าผมไม่รู้ว่าเป็นไผ่อะไร ต้นสวยมากเลย น่าจะเป็นการขุดเง่าขุดกอมาปลูกเลยครับ ดูเผินๆก็น่าจะเป็นตัว แอสเปอร์นะครับ โอ้สุดยอดเลย สวยสวย อันนี้ไม่รู้ว่า เป็นไผ่พันธุ์อะไร นะครับแต่ดอกเฟื้อยเต็มเลย โอ้นี้เขามีชื่ออยู่ ไหนเอ่ยชื่อ โอ้ถ่ายรูปไว้ได้ เก็บหลักฐานเก็บหลักฐาน มีดอกทั่วไปนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นดอกฝ่อ ใช่เป็นดอกฝ่อ สวยมากเลย นะครับถือว่าเป็นโอกาสดีของผมมากเลยนะครับที่ได้มา เที่ยวแล้วมาเจอ สวนไผ่ประมาณนี้นะครับผม ค่อนข้างจะ ประทับใจนะครับ ดูครับไผ่เลี้ยงบ้านๆเราเนี่ย มาอยู่ที่นี่ก็เขาดูแลอย่างดีเลยนะครับ ไผ่ที่นี่ค่อนข้างหลากหลายนะ หลากหลายจริงๆ ดูไผ่เหลืองนะครับ ก็เป็นไผ่เลี้ยงนะครับผม น่าจะหมดกลุ่มไผ่นี้หรือเปล่า มีแต่ไผ่เลี้ยงละ แต่เขาว่ามันเยอะกว่านี้นะเมื่อกี้เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเยอะมาก แต่ผมไม่รู้ว่าคำว่าเยอะของเขาคือเท่านี้หรือเปล่า ถ้าเท่านี้ก็คือตรงที่เดินผ่านมาก็ถือว่าเยอะ ครับผม ก็เดี๋ยวไปเดินดูกันอีกทีนึงนะครับว่าจะมีไผ่ตัวอื่นให้ดูเปล่านะครับ ก็นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็เป็นคลิปนะครับ ที่ผมสวนไผ่แทนคุณนะครับพามาเที่ยวที่ สวนไผ่นะครับ ใน Botanic Garden นะครับที่สิงคโปร์นะครับผมซึ่ง ค่อนข้างที่จะมี พันธุ์ไผ่หลากหลายนะครับผม พอสมควรนะครับผมเหมาะกับการมาเที่ยวชมสำหรับคนที่ชอบไม้ไผ่นะครับน่าจะอยู่ได้ทั้งวันนะครับผมซึ่ง วันนี้ก็ ไม่ได้เตรียมข้อมูลอะไรมาเยอะนะครับผมก็รู้แค่ว่าตรงนี้มันมี ไผ่อยู่เยอะนะครับผมก็เลย แวบมาดูนะครับช่วงบ่ายก็ ค่อนข้างพอใจมากนะครับผมก็ สำหรับวันนี้นะครับผมที่พาเดินดูคลิปหลายไผ่นะครับก็มีทั้งไผ่ที่มาจากประเทศไทยนะครับประเทศเพื่อนบ้านประเทศจีนนะครับอินเดีย มาเลเซียอินโดนีเซียนะครับผมก็ยังเป็นไผ่สวยงามแล้วก็ไผ่ ที่หายากน่าจับตามองนะครับผม อีกหลายๆตัวนะครับผม ซึ่ง ผมน่าจะหาข้อมูล ในอีกหลายๆด้านนะครับผมที่สวนสาธารณะอื่นๆนะครับของสิงคโปร์ เพื่อจะไปดูกันนะครับว่าจะมีไผ่สวยๆให้ดูอีกหรือเปล่านะครับผมก็ สำหรับด้านหลังนี้นะครับก็จะเป็นไผ่สวยอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมชอบมากนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เป็นการเดินพาเที่ยวนะครับดูสวนไผ่ของ Botanic Garden เนาะก็หวังว่าทุกคนคงจะได้รับความเพลิดเพลินกับไม้ไผ่ที่ผมถ่ายไปแล้วก็วันนี้ไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรมากมายนะครับก็คือพาเดินดูอย่างเดียวเลยนะครับผมก็ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์หน่อยนะครับผมแล้วก็ ติดตามกันดูว่าต่อไปผมจะพาไปดูไม้ไผ่สวยๆที่ไหนนะครับในสิงคโปร์นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนกับไผ่ เฮียลำสวยๆกอนี้นะครับผมสำหรับวันนี้สวนไผ่ลาขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ